4 ประตูยกสูงนะครับ เกรด ZP นะครับ เครื่องยนต์ 3,000 นะครับ รุ่นนี้นะ จัดโปรดาวเริ่มต้นที่ 99,000 นะครับแผ่นรองแก้วล้อแบะตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัวกันโคลงลูกหมากกันโคลงให้ด้วย ตัวนี้ครับ มันจะทำให้ ความแน่นและความหนึบของพวงมาลัยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะ ตัวนี้นะฮะ สวัสดีครับ ผมบีไนเนอร์นะครับจากศูนย์กิจมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ก็พามาชมรถของลูกค้าเตรียมส่งมอบนะครับ เป็นรถของคุณสาวิตรีนะครับ ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็พบกันเช่นเคยเนาะพามาดูรถหล่อๆนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็เป็นตัว4ประตูยกสูงนะครับ เกรด ZP นะครับ เครื่องยนต์ 3,000 นะครับ รุ่นนี้นะ จัดโปรดาวเริ่มต้นที่ 99,000 นะครับผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 14,000 กว่าบาทนะครับ ลูกค้าท่านใดก็สนใจการเข้ามานะครับ กับโปรโมชั่นของพี่บีเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่เน้นการทำช่วงล่างที่จบที่สุดแล้วนะครับ สุดประเทศแล้วตอนนี้นะครับ ถือได้ว่าช่วงล่างเนี่ยนะครับ มีลูกค้านำไปใช้งานแล้วก็รีวิวกลับมาตอบโจทย์กลับมานะครับ ถือว่าตอบโจทย์กับลูกค้ามากๆเลยนะครับ การเข้าโค้งการขับที่ดีมากขึ้น เนาะนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับพี่บีเนี่ยจะพาไปดูก่อนนะครับว่า ช่วงล่างเนี่ยเรามีอะไรทำบ้างทำให้ลูกค้าบ้างนะครับ ที่มันเป็นสูตรจบนะฮะแล้วก็เป็นสูตรที่พี่บีทำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ลอง test ด้วยตัวเองนะครับด้วยการเข้าโค้ง 104 105นะฮะทางตรงวิ่ง 108 นะครับ ก็ทุกอย่างคือนิ่งแล้วก็หนึบมากๆนะครับรถเนี่ยแบบแน่นเลยนะครับแน่นๆเลยไปเชิญเลยครับ สำหรับสูตรโหลดของพี่บีนะครับกับรถปี 2024 เนี่ยนะครับก็มีเทคนิคนิดๆหน่อยๆก็ไม่ถือว่านิดหน่อยนะครับ ก็ ยากพอสมควรเพราะว่ารถปี 2023 กับปี 2024 เนี่ยนะครับความสูงนะครับไม่เท่ากันนะ ฮะ รถปี 2024 เนี่ยถ้าเราใช้สูตรโหลดของปี 2023 เนี่ยนะครับรถมันจะเตี้ย โดยเฉพาะหน้า 2 หลัง 4 นะครับจะดูเหมือนหน้า 3 หลัง 5 เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีเทคนิคการปรับแก้กันนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับการ ดัดแหนบการโหลดนะฮะเอาให้มันแบบเท่ากับรถปี 2023 นะความสูงนะครับ ให้อยู่แบบระดับแบบพอดีพอดีนะฮะก็คือเวลามุมมองเนี่ยนะครับคือหน้ากับหลังเนี่ยจะเสมอกันนะฮะแต่ถ้าเป็นปี 2024 ใช้สูตรโหลดปี 2023 นะ ฮะโหลดทั่วไปเนี่ยนะครับหลังมันจะห้อย นะครับน่าจะเชิดบางคนชอบนะฮะบางคนก็ไม่ชอบแต่ส่วนมากแล้วลูกค้าไม่ชอบมากกว่านะฮะก็ หน้า 2 หลัง 4 ถามว่าบรรทุกได้ไหมมันก็บรรทุกได้นะครับอยู่ประมาณ 400-500 โลนะฮะแต่ว่าถ้าสูตรตัวนี้เนี่ยก็ได้อยู่ประมาณสัก 500-600 โลได้นะครับดูเลยครับไป ตัวนี้เนี่ยนะครับเรามีการเปลี่ยนโช้คคู่หน้าให้ลูกค้านะครับเป็น Profender นะครับกระบอกขาวแดง นะฮะ นี่เลยนะครับพร้อมกับตัวเขาเรียกว่าตัว แก้ล้อแบะนะครับ แผ่นรองแก้ล้อแบะตัวนี้นะครับแล้วก็มี ตัวกันโคลงลูกหมากกันโคลงให้ด้วยตัวนี้ครับมันจะทำให้ ความแน่นและความหนึบของพวงมาลัยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะ ตัวนี้นะฮะ เวลาลูกค้าขับผ่านลูกระนาดหรือขับผ่านทางขรุขระเนี่ยนะครับจะรู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยไม่เบาเกินไปแล้วก็ไม่รู้สึกว่าล้อมันสั่นคลอน เท่าไหร่นะเพราะว่ากันโคลงตัวนี้เนี่ยนะฮะ รถเดิมเนี่ยนะครับเวลาหล่นลงปุ๊บเนี่ยกันโคลงเนี่ยนะครับมันทิ่มขึ้นฟ้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปงัดกับกันโคลงเดิมแล้วทำให้กันโคลงหักได้อันนั้นคือสาเหตุหนึ่งนะฮะแต่ที่แบบเห็นชัดๆเลยคือ เวลาเลี้ยวเวลาขับรถผ่านลูกระนาดหรือว่าขับรถผ่านพื้นทางขรุขระเนี่ยนะครับจะรู้สึกว่ารถเนี่ยมันไม่ค่อยแน่นไม่ค่อยตึงมือเท่าไหร่นะครับพวงมาลัยไม่แน่นเท่าไหร่พอใส่เข้าไปปุ๊บทุกอย่างโอ้โหแบบควบคุมรถง่ายนะครับตึงขึ้นแน่นขึ้นทำให้เรารู้สึกมั่นใจนะฮะและที่สำคัญก็ไม่ต้องกลัวหักด้วย นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราแก้ให้ลูกค้าแน่นจริงนะฮะ ส่วนล้อ นะครับ ก็เป็นล้อ การผลิตแบบเทคโนโลยี Performance ก็คือล้อเบาที่เราใช้ให้ลูกค้านะครับที่เรานำมาใส่ให้ลูกค้าจะเป็นล้อเบาทุกตัวเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นงานของพี่หนุ่มเม้งนะครับงาน MK Sport นะครับ T37 ก้านยกนะครับสีดำเงาหยอดแดงนะฮะ ล้อเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่เบาแล้วก็แข็งแรงเหนียวนะฮะไอ้คำว่าแข็งแรงเหนียวเนี่ยคือPerforming เนี่ยนะครับเป็นการรีดล้อนะครับซึ่งมันจะไล่อากาศได้ดีกว่าการที่เราเทโลหะเข้าไปผสมนะฮะเวลาเราเทโลหะเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดฟองอากาศอยู่ในเนื้อของล้อแม็กนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตกหลุมเวลากระแทกอะไรเนี่ยนะครับมันทำให้ก้านเนี่ยหักง่ายนะแต่พอเป็น performing ปุ๊บเนี่ยนะครับมันรีดอากาศออกนะฮะทำให้มวลสารมันยึดเกาะกันแน่นเวลาปะทะอะไรแรงๆเนี่ยนะครับเมื่อมันไม่เกิดช่องว่างในตัวโลหะเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้แข็งแรงยึดเกาะได้ดีกว่าแน่นกว่านั่นเองเนาะในเรื่องของก้านแม็กนะฮะและที่สำคัญต่อมาเลยนะครับอันนี้ผมคิดว่ายังไม่มีใครได้นำสิ่งนี้มาพูดเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องล้อ performing ล้อเบาเนี่ยนะครับคือข้อดีของเขาเนี่ยเด่นๆเลยมันจะช่วย soft ช่วงล่างไม่ว่าจะเป็น ปีกนกนะฮะลูกหมากคันชักลูกหมากคันส่งนะครับโช้คด้วยนะครับมันจะช่วย soft ทำให้อายุการใช้งานของอะไหล่พวกนี้เนี่ยยืนยาวมากกว่า นะครับมากกว่าที่เราใส่ล้อธรรมดาที่ไม่ใช่ล้อรีดเบาเนี่ยนะครับนะ นี่ครับคือข้อแตกต่างนะฮะคือแล้ว ใช้ล้อนี้แล้ว มันช่วยให้อายุการใช้งานของช่วงล่างเนี่ย ยาวนานขึ้นด้วยเหรอมันอย่างนี้ครับผมจะอธิบายนะบางคนงงไง <laughs> นะฮะก็เลยไขข้อสงสัยนิดนึงคือรถเราเนี่ยถ้าทรงเดิมๆเนี่ยโอเคครับใส่ล้อเดิมๆทรงเดิมๆล้อเดิมๆเนี่ยอายุการใช้งานมันก็ปกตินะครับตามที่โรงงานเขาผลิตออกมาอยู่แล้วเนาะแต่พอเป็นรถโหลดเตี้ยยีราฟแคระเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะครับรถมันเตี้ยใช่ไหมสังเกตดูนะฮะไม่สังเกตดูครับลองนึกตามนะลองนึกภาพตามนะพอรถมันเตี้ยลงปุ๊บรถวิ่งผ่านทางขรุขระขึ้นเนินนะครับหรือไปบนพื้นที่มันไม่เสมอกันมันจะมีแรงบิดของตัวพวกอะไหล่ใช่ไหมฮะแรงบิดของโช้คแรงบิดของลูกหมากคันชักลูกหมากคันส่งพวกนี้เนี่ยนะฮะพอรถมันเตี้ยปุ๊บนะครับมันจะรับแรงสั่นสะเทือนได้ เร็วกว่า นะครับ ได้เร็วกว่ารถทรงเดิมๆ โดยเฉพาะเวลาวิ่งบนพื้นทางขรุขระเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ล้อหนักกับรถโหลดเนี่ยนะครับหรือล้อ casting กับรถโหลดเนี่ยนะครับมันจะทำให้อายุการใช้งานของพวกช่วงล่างเนี่ยไปเร็วกว่าเดิมก็คือเสียเร็วกว่าเดิมจากที่เคยอายุการใช้งานสัก 7-8 ปีก็เหลือแค่3 ปี 4 ปีนะครับต้องเปลี่ยนลูกหมากต้องเปลี่ยน ปีกนกและอะไรประมาณนี้เนาะนะครับซึ่งมันเกิดจากการสั่นสะเทือนบางคนใช้งานถ้าคนใช้งานเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วเอาไปบรรทุกด้วยเนี่ยนะครับอันนี้หนักเลยก็จะเจอปัญหาเร็วหน่อยนะครับจะเจอปัญหาพวกนี้เร็วหน่อยเนาะแต่ตัวเนี้ยเราใช้ล้อเบาเนี่ยนะครับการเวลาเราบรรทุกเวลาอะไรเนี่ยนะครับมันตอบโจทย์ได้ดีกว่านะครับตอบโจทย์ได้ดีกว่ากับการใช้งานคือจะเห็นได้ว่าพี่บีเนี่ยจะทำทุกอย่างให้ลูกค้าเนี่ยนะครับคือใช้งานได้สมบูรณ์แบบแล้วก็ใช้งานได้จริง นะครับนอกจากความสวยแล้วไอ้ความสวยเนี่ยนะครับผมเชื่อได้ว่าทุกศูนย์ทุกโชว์รูมทั่วประเทศไทยเนี่ยสามารถทำเหมือนกันได้หมดแต่ช่วงล่างที่จบแล้วก็ สามารถใช้งานได้จริงเนี่ยนะฮะมันมีน้อยครับเพราะว่าทุกอย่างที่พี่บีทำเนี่ยนะครับมันมีที่มาที่ไปศึกษามาก่อนแล้วนะครับว่าเราจะทำรถยังไงให้ลูกค้านำไปใช้งานแล้วจบนะฮะแล้วก็พร้อมกับเพิ่มการรับประกันจาก 6 เดือนเป็น 1 ปี เพื่อความเชื่อมั่นให้ลูกค้าเนาะนะครับตรงนี้แหละที่ลูกค้าชอบช่วงล่างสูตรช่วงล่างของพี่บีนะเพราะว่าไอ้รถโหลดทรงสวยๆเนี่ยหาซื้อได้ตามแถวบ้านได้เลยนะครับแต่ถ้าช่วงล่างจบๆคนที่รู้จริงศึกษามาจริงแบบนี้เนี่ยก็ต้องมาหาพี่บีแล้วแหละครับเวลานี้เนาะแล้วผมใช้ประสบการณ์การ test จริงการขับจริงด้วยนะครับลองให้ทุกอย่างและรถพี่บีเองก็ เป็นสูตรเดียวกันใช้สูตรเดียวกันลองมาหมดแล้วนะครับถึงได้มั่นใจมาทำให้ลูกค้าแบบนี้เนาะนะครับไปดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับโหลดลง4นิ้วนะตัว 2024 ในสูตรโหลดของพี่บีเนี่ยนะครับหน้า2หลัง4เนี่ยนะครับหน้ากับหลังจะเสมอกัน นะครับพอเสมอกันปุ๊บเนี่ยนะฮะหลังเนี่ยนะครับมันจะเป็นมุมทะแยงสวยครับคือเป็นทรงเดียวกับรถพี่บีเลยนะ ฮะ จะพูดไปแล้วทรงพี่บีทรงรถพี่บีเนี่ยนะครับคนชอบเยอะมากนะครับคนชอบเยอะมากและมันมีข้อแตกต่างของ โหลดหน้า2หลัง4ลูกค้าทั่วไปอยู่มันมีข้อแตกต่างนะครับเพราะว่าพี่บีมีการบรรทุกด้วยก็เลยมีการเสริมอะไรเข้าไปนิดๆหน่อยๆครับมันก็เลยทำให้ทรงเนี่ยนะครับไม่ค่อยเหมือนที่ทำให้ลูกค้าเท่าไหร่ นะฮะเพราะว่าคือเน้นการบรรทุกไงแต่ว่าลูกค้าทั่วไปเน้นความสวยงามใช่ไหมฮะเน้นความสวยงามเพราะว่าหนึ่งคืออย่างลูกค้าพี่บีเนี่ยส่วนมากก็ทำงานโรงงานไปกลับไม่กี่กิโลแล้วก็ไม่ได้เป็นบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะมันก็เลยต้องทำแบบนั้นให้ลูกค้าไปนะครับแต่พอมาปีนี้เนี่ย สวยด้วยใช้งานได้ด้วย นะครับเวลาขึ้น ลงเนินเนี่ยนะครับ ตัว ลูกยางการกระแทกนะครับจะไม่ค่อยโดนเพลาเท่าไหร่ถ้ารถไม่บรรทุกหนักจริงนะจะไม่ค่อยโดนเพลาเท่าไหร่นะครับอันนี้คือแก้มาให้แล้วนะครับคือแก้อาการนี้ด้วยนะครับคือลูกยางกับเพลาอ่ะมันกระแทกกันมันดังตึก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 นะครับทำให้โครงหลังเนี่ยตับแตกได้นะฮะอันนี้เป็นสูตรโดยเฉพาะนะอันนี้พี่บีคิดเองนะครับพี่บีคิดเองตรงนี้นะฮะว่าความสูงด้านหน้าต้องเท่าไหร่ความสูงด้านหลังต้องกี่นิ้วกี่เซน นะฮะ ลองขับแล้วโอเคไหมดีไหมนะฮะคันนี้พี่บีบอกว่าคันแรกเลยที่พี่บีทำให้นะเปิดหัวเลยคันนี้เลย2024นะฮะ แต่ทรงเนี่ยมันจะคล้าย2023แหละ แต่แตกต่างกันอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็แตกต่างจาก ทรงหน้า2หลัง4ทั่วไปอย่างชัดเจน นะครับบอกเลยว่าคนเห็นแล้วแบบร้องโอ้รถสวยว่ะคือรถพี่บีที่ทำไปเนี่ยนะครับ เพื่อนๆหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยพอเห็นเนี่ยก็มายืนดูนะฮะมาทักว่ารถพี่โหลดที่ไหนมาใส่ยางอะไรใส่ล้ออะไรอย่างเงี้ยครับมีเยอะมากมีเยอะมากผมเห็นแบบคนแบบมองตั้งแต่หัวรถยันท้ายรถนะครับตอนผมขับรถอะผมก็นึกว่าเอ้ยกูหล่อเหรอวะไม่ใช่ชิบหายมองรถกูเฉยเลยนะฮะเราก็ภูมิใจเว้ยเฮ้ยทำได้แบบ รถเรามันหล่อเนาะนะฮะหล่อด้วยใช้งานจริงด้วยนะครับ โหลด4นิ้วนะครับก็ยางจะเป็นยางไทยของดีสโตนนะครับซึ่ง มีความเงียบแล้วก็ ยืดน้ำได้ดีการยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนะครับ ระยะเบรกดีนะครับจะสังเกตเห็นไหมว่าตัวค่า tread wear เนี่ยนะครับค่า tread wear 360 เองเห็นไหมฮะค่า tread wear ตัวนี้เนี่ยมันจะบอกถึง การยึดเกาะถนนความเงียบนะครับความนุ่มตัวนี้นะครับ ตัวเลขยิ่งน้อยนะครับยางยิ่งเกาะถนนได้ดีนะครับแต่อายุการใช้งานจะน้อยนะประมาณ 30,000 โล 40,000 โลก็เปลี่ยนแล้วนะครับแต่ถ้าตัวเลขตรงนี้400 กว่า 500 เมื่อไหร่นะครับการยึดเกาะถนนจะน้อยกว่าคือมันจะลื่นกว่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับอายุการใช้งานนะครับก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะว่าตัวเลขมันเยอะอายุการใช้งานมันจะเยอะกว่านะครับมันก็ต้องแลกกันนะครับระหว่างการยึดเกาะจะเอาการยึดเกาะถนนรถแบบดีๆหรือว่าจะเอาอายุการใช้งานนะครับมันก็แล้วแต่เนาะแต่แนะนำเลยนะครับตัวนี้ดีครับแล้วก็ traction control นะครับ traction control คือการเบรกนะครับการเบรกคือเบรกได้ระยะที่ดีคือมันได้เกรด A นะครับ Temperature คือการระบายความร้อนเกรด A เหมือนกันนะฮะยางตัวนี้สุดยอดครับเยี่ยมนะแนะนำเลยดีสโตนครับยางไทยนะ ทีนี้ไปดูสูตรโหลดข้างหลังนะครับก็เป็นสูตรเดิมแหละนะฮะ ก็มีการแก้เพลา งัดเพลายันเพลาตกท้องช้างให้ลูกค้านะครับแล้วก็โช้ค Profender นะฮะแล้วก็แป้นปรับองศาตัวเตี้ย นะครับแป้นปรับองศา นะฮะ ที่ทำให้ไปโช้คจะเอียงเอียงเห็นไหมฮะ โช้คเอียงแบบนี้เวลาเข้าโค้งจะเข้าดีครับ นะฮะเพราะว่ามันจะเวลามันยวบแล้วมันไม่ขึ้นเร็วไงมันไม่เด้งสวนนะครับพอมันตั้งฉากปุ๊บเนี่ยนะครับอย่างนี้เนี่ยเวลามันเข้าโค้งนะครับมันตีวงไปเลยฮะ มันจะไม่ให้ตัวเร็วเกินไปแต่ให้ตัวเร็วเกินไปมันโยนไงปี 2024 เนาะคันนี้ติดฟิล์มเป็นเซรามิกเอ็กต้านะครับเซรามิกเอ็กต้าคูนะครับรับประกัน7 ปีนะฮะ ก็โอเคเลยทีนี้เดี๋ยวไปดูภายในบ้างครับหน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอ ที่สามารถเชื่อมต่อ Apple Android CarPlay ได้นะครับไร้สายนะครับแล้วก็หน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับมาตรวัดเรือนไมล์จะเปลี่ยนไปนะครับ 2024 เห็นไหมครับอันนี้คือชัดๆเลยนะฮะหน้าวัดเรือนไมล์นะครับดูแบบหรูขึ้นดูสปอร์ตขึ้นนะครับเหมือนซุปเปอร์คาร์คนแล้วนะครับพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังนะครับมีระบบควบคุมฟังก์ชันการทำงานของเครื่องเสียงนะฮะแล้วก็มีระบบ cruise control ด้วยนะครับตัวนี้ ZP 3000 นะครับโอเคสำหรับลูกค้าที่ใดสนใจนะครับช่วงล่างแบบนี้นะครับโปรโมชั่นอาจจะแพงหรือว่าถูกกว่าที่อื่นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ของบีเนี่ยจะเน้นทำช่วงล่างนะครับจบๆให้ลูกค้ามากกว่านะครับเรื่องแต่เรื่องล้อแม็กนะครับเรื่องการโหลดนะฮะที่ทำด้วยความตั้งใจแล้วก็มีการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ มีเขาเรียกว่ามีการ test ก่อนเนาะนะครับก็วันนี้พี่ต้องลาไปก่อนเนาะนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาทาง inbox หรือว่าลิงก์ไลน์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวให้น้องเบนซ์พาชมรถแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย